สวัสดีครับผมสวัสดีวันเสาร์นะครับ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ เข้ามาตัดพันธุ์ส่งลูกค้านะครับ ครับ ต้องขอบคุณ ลูกค้านะครับ ทางชัยภูมิด้วยนะครับ สั่งท่อนพันธุ์เข้ามานะครับ ก็อันนี้เป็นอ้อยช่วง 3 เดือนกว่านะครับ 3 เดือนกว่าๆนะฮะ ก็ ข้อตาจะประมาณนี้ครับข้อตากำลังปลูกนะครับ นะนี่ฮะ ข้อตากำลังปลูกนะครับ ข้อตาละ1 บาทนะครับ ข้อตาละ1 บาท นะครับสนใจแอด ID Line ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้หน้าโปรไฟล์นะครับ ท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าลูกค้าท่านเนี้ย เขาเป็นมือใหม่นะครับ อยากจะปลูกแบบอ้อยหลุมนะครับ ก็ ยังไม่รู้วิธีก็เดี๋ยวผมจะบ่มข้อตาไว้ให้เลยนะครับ ไปถึงก็ปลูกได้เลย นะครับบ่มให้ข้อตามันเริ่มแตกหน่อยๆนะครับ ให้ข้อตาเริ่มแตกหน่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะจัดส่งให้เลย นะครับ ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับบ่มข้อตาอ้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบ่มข้อตาแล้วอ่ะ ให้มันเริ่มมีเหมือนเป็นจุดขาวๆเริ่มจะมีรากแบบนี้มันจะไวครับ เวลาเราเอาไปลงหลุมมันจะไวมากนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอตัดพันธุ์อ้อยก่อน ถ้าเกิดใครสนใจก็แอด ID Line หรือโทรมาได้นะครับบ่มฟรีครับไม่ได้คิดค่าบ่มนะครับบ่มให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่ แวะมาซื้ออ้อยกับทางเรานะครับ จะบ่มให้ฟรีนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ